เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านตำบลเหล่าใหญ่ว่ามีเหตุฆาตกรรมเจ้าอาวาสวัดป่าภูหินกองที่เกิดเหตุภายในวัดซึ่งเป็นวัดป่ามีศาลาการเปรียญ1หลังและกุฏิ2หลังและในกุฏิเจ้าอาวาสเจ้าหน้าที่พบศพพระสุรนาถยิ่งดีหรือหลวงพี่เฟสอายุ 35 ปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นอนเสียชีวิตในลักษณะนอนตะแคงขวาจมกองเลือดบริเวณใบหน้าและร่างกายมีรอยบาดแผลคล้ายกับโดนของมีคมตามลำตัว นอกจากนี้ยังมีร่องรอยการรื้อค้นกระจัดกระจายจากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าพระสุรนาถได้เข้ามาอยู่ในวัดป่าแห่งนี้ประมาณ 8 ปีและเป็นเจ้าอาวาสและเป็นพระองค์เดียวที่ดูแลวัดแห่งนี้และทุกๆวันญาติธรรมก็จะเข้าไปถวายภัตตาหารเช้าที่บริเวณศาลาการเปรียญแต่มาในวันนี้ญาติธรรมนะคะก็เตรียมที่จะถวายภัตตาหารเช้าตามปกติจนเลยเวลาก็ไม่เห็นพระออกมาจึงได้พากันเดินไปเรียกที่กุฏิก็ไม่มีเสียงตอบจึงได้เดินไปดูที่บริเวณหน้าต่างก็พบว่าพระสุรนาถนั้นเสียชีวิตแล้วจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งชาวบ้านก็ขอสาปแช่งคนที่ทำร้ายพระไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องอะไรถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเพราะพระองค์นี้เป็นพระที่ชาวบ้านพากันเลื่อมใสศรัทธา ด้านพันตำรวจเอกประสิทธิ์จำปาทุมผู้กำกับการสภ.กุฉินารายณ์กล่าวว่าเบื้องต้นได้รายงานพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ทราบเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ทำการกันพื้นที่เพื่อตรวจสอบร่องรอยนิ้วมือแฝงเพื่อเก็บเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งปมการตายคาดว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เพราะมีร่องรอยการรื้อค้นภายในกุฏิอีกทั้งในเรื่องของบาดแผลที่พบตามใบหน้าอาจจะมีการต่อสู้หรือใช้มีดกรีดตามใบหน้าอย่างทรมานแต่ว่าในเรื่องของประเด็นความขัดแย้งก็ยังคงจะต้องทำการสืบสวนก่อนซึ่งขณะนี้ได้มีการสั่งการให้ชุดสายสืบได้ทำการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ภายในหมู่บ้านรวมไปถึงกลุ่มวัยรุ่นในระยะ 5 กิโลเมตรเพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนเพื่อจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ